สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมช่อง RTAF Sky Force แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและการรีวิวเครื่องบินรบและเทคโนโลยีการบินของกองทัพอากาศไทย วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกถึงสุดยอดเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดของไทยในปี 2026 ซึ่งก็คือ F-5THF Super Tigris เครื่องบินที่ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้มีสมรรถนะสูงขึ้นจาก F5 รุ่นดั้งเดิมที่เคยสร้างชื่อมาอย่างยาวนานในประวัติศาสตร์การบินของโลก การอัปเกรดครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมสมรรถนะด้านการรบ แต่ยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถทั้งในด้านเทคโนโลยีการบิน ระบบอาวุธและการปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพแวดล้อม F-5THF Super Tigris ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีรูปร่างที่ลู่ลมมากขึ้น และใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพื่อให้สามารถทำความเร็วสูงได้โดยมีความต้านทานอากาศน้อยลง ระบบเรดาร์ได้รับการอัปเกรดเป็น AESA รุ่นล่าสุดที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นหลายร้อยกิโลเมตร และรองรับการติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยเพื่อรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ที่ซับซ้อนมากขึ้น รวมถึงระบบการเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่และฐานบัญชาการอื่น ๆ เพื่อการประสานงานในสนามรบแบบเรียลไทม์ ด้านสมรรถนะ F-5THF Super Tigris ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงกว่าเดิม ทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 2 มัคและมีอัตราการไต่ระดับที่รวดเร็ว สามารถปฏิบัติการในระดับความสูงมากกว่า 50,000 ฟุต โดยยังคงความคล่องตัวสูงระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly-by-wire รุ่นใหม่ที่ตอบสนองได้แม่นยำทำให้การควบคุมเครื่องบินในความเร็วสูง หรือในสภาพการรบมีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในด้านอาวุธเครื่องบินรุ่นนี้สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะไกลและระยะประชิด รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นแบบแม่นยำสูง ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ และระบบปืนกลอากาศประจำเครื่องที่ได้รับการปรับปรุงให้แม่นยำและมีอัตราการยิงสูงขึ้น จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการบรรทุกถังเชื้อเพลิงเสริมและระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ไกลขึ้นและนานขึ้นโดยไม่ต้องลงจอด ภายในห้องนักบินของ F-5THF Super Tigris ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับภารกิจยุคใหม่ แผงควบคุมเป็นจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ Head Up Display HUD และ Helmet Mount Display HMD ทำให้นักบินสามารถรับข้อมูลสำคัญได้ทันทีโดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย ระบบควบคุมอาวุธและการบินถูกรวมอยู่ในจอยสติ๊กและคันเร่งเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วในการตัดสินใจ การพัฒนา F-5THF Super Tigris ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการเพิ่มสมรรถนะเท่านั้น แต่ยังคำนึงถึงความทนทานและความคุ้มค่าในการปฏิบัติการ เนื่องจากโครงสร้างของเครื่องบินมีการเสริมความแข็งแรงและใช้วัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อน ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ร้อนชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือสภาพอากาศเย็นจัดในระดับความสูง F-5THF Super Tigris ยังถูกออกแบบให้มีความสามารถปฏิบัติการแบบหลายภารกิจ ทั้งการสกัดกั้นการคุ้มกันการโจมตีภาคพื้นดินและการลาดตระเวนทางอากาศ ซึ่งหมายความว่าเครื่องบินเพียงรุ่นเดียวสามารถรองรับภารกิจได้หลากหลาย ลดความจำเป็นในการใช้เครื่องบินหลายประเภทในฝูงบินเดียวกัน ส่งผลให้การบำรุงรักษาและการฝึกนักบินมีความง่ายขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบป้องกันตัวขั้นสูงที่ติดตั้งบนเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนภัยจากเรดาร์ ระบบปล่อยเป้าลวงอินฟราเรดและเรดาร์ และระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถป้องกันการล็อกเป้าจากขีปนาวุธได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ทำให้เพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของนักบินและเครื่องบินในสนามรบ ในภาพรวม F-5THF Super Tigris จึงถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการปรับปรุงขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมความมั่นคงของน่านฟ้าไทย แต่ยังแสดงถึงความสามารถของไทยในการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการบินขั้นสูงในยุคสมัยใหม่ การที่กองทัพอากาศเลือกลงทุนในโครงการนี้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวและข้อมูลเชิงลึกของเครื่องบินรบ เทคโนโลยีทางทหารและความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศไทย อย่าลืมกดติดตามช่อง RTAF Sky Force เพื่อไม่พลาดข้อมูลอัปเดตและการรีวิวเครื่องบินรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วพบกันในคลิปถัดไป